สี่ห้า สามสิบธันวาซื้ออะไรก็ได้นะขอให้มีสี่นะครับ หลายคนก็เห็นแล้วล่ะนะครับ จะมีสี่อะไรบ้างมีสี่ห้าเฮ้ย
สี่ห้า
นะครับสถิติเลขวิ่งเข้าสิบสองงวดเข้าไปสิบเอ็ด หลุดแค่งวดเดียวคือหนึ่งพฤศจิกาที่บอกว่าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นั่นแหละครับคนหูจักผมในนามศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ล่ะแต่ว่า
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ ตอนนี้นะคะก็บ่ายสามโมงนะคะอาจารย์นอตตี้ก็
เมื่อย ขึ้นมาหนาวเป็นหวัดเลยเสียงเปลี่ยนนะครับเมื่อนี้กะ
ลงมาพบปรับ พบกับลูกศิษย์นะคะแล้วก็ชาวบ้านเนาะที่มารอ
นั่งทาโดนกะพอดีแหละเดี๋ยวแจกปฏิทินเนาะครับเนาะเป็น
พี่น้องดีใจ
ปฏิทิน
ดีใจ
ปีสองพันห้าร้อย หกสิบเก้าโอ้หกสิบเจ็ด
ครับ
สวัสดีนะคะ อาจารย์มาแล้วนะคะ เดี๋ยวรอตัวเลขโชคลาภจากอาจารย์นะคะวันนี้จะมีแนวทาง
แต่ละคนกับนี้ตอนมาดูนะโอ้ เป็นไงแม่
นอยหรือลาวนะคะ
หมานบ่เฮา
ก็นอยลาวแล้วก็รัฐบาลไทยนะคะ
อ๋อรูดเอาบ่เตียงเฮา
วันนี้
แล้ววันนี้เรามาฟังอาจารย์ที่จะคุยเรื่องอะไร
อ๋อครับ ครับ
นั่นใช่ไหมก็ซื้อเป็น
อ๋อ
ซื้อ
จะถามไม่แห่หลังปีใหม่นะเฮางวดนี่ครับเนี่ย
เออคนมีโชค
เก้าหนึ่งนี่คนถือกหลายครับแล้วคนกับไม่แห่เป็นหมื่นบุละมือนั่นเนาะครับเนาะ กะมือนี่ อาเลขทูบเนี่ยหลังวันที่ยี่สิบห้าเราถึงจะเริ่มบอกแต่วันนี้ก็จะแจกปฏิทินปฏิทินนี่ก็มีเลขน้ำเด้อครับเด้อมีเลขกุหลาบของงวดหน้าบุญละเด้อ โมเมนงวดนี้ดอกนะครับเนาะแล้วก็จะแจกผู้ใดอยากได้สองแผ่นก็ได้ได้สามแผ่นก็ได้แจ้งลูกน้องผมได้เลยเนาะครับเนาะอ่าแล้วก็
วันที่หนึ่ง
งวดอ่างวดเมื่อกี้เนี่ยก็ยังน้อยก็มีเจ็ดอยู่คันรุดครึ่งงวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นี่ถือได้ว่าเป็นหมาวะครับเออ ตอนแรกผมลุกขึ้นเลยเด้มือกำลังถีล้ำแล้ว เจ็ดห้าเจ็ด เฮ้ยบ่มีว่ะนั่งลงดีกว่า นึกกระโดดเติบเด้มีบ่ว่าขนาดไปขึ้นว่าเอาบอกอยู่ทุกมือถึงลอตเตอรี่เจ็ดที่มาไปบอกอยู่หันละนะครับเนาะ ครับเจ็ดแรกอะโดนแล้ว ห้าเจ็ด นึกอยู่โอ้บ่มีว่านางลงดอกดอกนะครับเนาะแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าไผได้เบิ่งคลิปหนึ่งตอนผมไล่ไปจะมีทูบที่กบคนที่เอาหอกกันนั้นตะเทศมาส่งผมเลยอยากให้เราจุดธูปให้ผมเบิ่งหลายเพราะเราเป็นคนจุดธูปแม่นเราจุดได้ห้าเจ็ดหนึ่งผมก็เลยบอก ช่องแอดมินยูทูบบอกว่าเราไม่เคยจุดส่งเขาต้องเอาหนึ่งกลายเป็นเจ็ดก็เลยตีแล้วหาเจ็ดเจ็ดเราก็เลยได้สามตัวนะครับเนาะงวดงวดนี้ผมว่าแล้วสิ่งนี้ผมได้คุ้มแล้วจุดได้มือเลขอ่ะจุดให้หน่อยแล้วก็จุดได้ห้าเก้าสี่ แต่ด้วยความที่เป็นพี่กบเราจะว่าเป็นเลขตรงเราจะเป็นห้าหกสี่แทนอ่า นะครับมันก็มีตีเข้าตีหกตีหายเนาะมันก็อย่างนี้อยู่ในจุดเนาะ
เก้าสี่
นะแล้วก็ เลขก็มีเขามีหลุดเนาะครับเนาะแล้วก็ย้ำอีกครั้งบ่มีใครหูว่าออกหยังแล้วก็ จำไว้ว่าปูคัดค้นผมจะบอกอยู่ตลอดงวดเมื่อกี้มันดังคักคล้ายๆงวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์เลยแต่เราก็ยังให้มาเจ็ดอยู่นะครับเนาะกะถามว่าดีใจว่าดีใจได้ครึ่งนึงนะครับพอดีใจครึ่งนึงแล้วก็ถึงได้อยู่ครึ่งนึง ขันว่ามีเลขเจ็ดนี่ก็วาย ว่าเขาสำนักคือกันเหรอวะ นะครับสถิติเลขวิ่งเข้าสิบสองงวดเข้าไปสิบเอ็ด หลุดแค่งวดเดียวคือหนึ่งพฤศจิกาที่บอกว่าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นั่นแหละครับคนหูจักผมในนามศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ล่ะแต่ว่างวดไหนว่าห้าแสนมาเมื่อเอารถนะครับกะ เราจะไม่ได้นับงวดที่สิบสามเราจะนับเป็นงวดที่สี่นะครับงวดแรกก็คือสิบหกพฤศจิกาแล้วก็หนึ่งธันวาที่เข้าเก้าหนึ่งแล้วก็งวดเมื่อกี้เข้ารูดเจ็ดงวดนี้นะครับ สามสิบธันวาซื้ออะไรก็ได้นะขอให้มีสี่นะครับหลายคนก็เห็นแล้วล่ะนะครับจะมีสี่อะไรบ้างมีสี่ห้าเอ้ย
สี่ห้า
โอ้ย
เอาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร เติมไปเรื่อยเติมไปเติมไปเติม
อ่ามีสี่อะไรบ้างมีสี่สองมีสี่ห้ามีสองห้าแล้วก็มีสี่ศูนย์
สี่ศูนย์
สี่ห้า
มี มีเรื่อยๆนั่นแหละ
เออเหรอเหรอ
มีมีมี
อ่ามีสี่สองมีสี่ห้ามีสองห้าแล้วก็มีสี่ศูนย์นะครับตัวไหนผมบอกวันกับมักตัวนั้นล่ะ ตัวนั้นเนาะ
เอาเอาเอา
มัน มันนี้ตีมาอีหันล่ะแต่ว่าเขาบอกเขาได้ได้ จำได้บ่ว่างวดเก้าหนึ่งเนี่ย เลขทูปเขามันตรงกันกับเลขทูปถูกต้องบ่เลขทูปเขาเก้าหนึ่ง จุดทูปได้หาหนึ่งเก้าฝันเห็นบักมูที่กุ้งเน่าอยู่แม่นบ่ล่ะอ่าวันที่นี่งวดนี้ก็ฝันแล้วแล้วก็ผมบอกตามตรงเลขทูปงวดนี้ผมไปขอปูว่า ให้มันตรงกันงวดเก้าหนึ่งได้บ่ มันจังสิได้เลขหน่อยจังสิได้อัดได้คือยังงวดที่เก้าเพราะงวดเมื่อกี้ทูปมันบ่ตรงกันมันเลยเล่นเนี่ยงวดนี้ได้ตรงครับ อ่าแต่ผมก็บ่คันได้ยกมือบ่คันได้บอกแล้วผมรุดปากว่าไปแล้วอะไรนะจะหู้กันอยู่ มันตรงครับงวดนี้บอกไปเลยว่าตรงเพราะ ผมขออายุผมจุดแล้วผมมันย่างบ่ายปูเวทอยู่ลูกน้องผมว่าอาจารย์ตรงกันมึงจะตัวกูกับห้องมาอยู่มาฮอดกะตรงครับตรงตรงที่นิ่งเลยตรงอีกแล้วกะ หูเลยว่า ตั้งลอตเตอรี่อันพ่อใหญ่เพชรไปแล้วของจริง นะครับเพราะว่างวดนั้นเก้าหนึ่งมันเจ็ดที่มาใบเนาะอ่า งวดนี้อยากได้จักสี่ที่มาใบเนาะ
อ่า มาแล้วมาแล้ว
พี่หรอกลับแล้วนะ
ครับผม
หมดหน้าที่แล้ว
หมดหน้าที่แล้ว
มันมีตัวเลข
ปล่อยเลขหมดแล้วครับปล่อยเลขหมดแล้ว
เจ็ดสิบห้าใบเจ็ดห้านะคะสี่สิบห้า ท่านผู้ชม
ครับปีใหม่กะพอดีละ งวดเมื่อกี้ผู้ให้เครื่องนึงงวดนี่ผู้อาจจะให้จะร้องหลังปีใหม่ก็ได้มันจะสิเป็นการดีนะครับเนาะแต่เลขนี้ซีกับวันที่ซีไปเลยอันท่านเลขกับวันท่านกับวันที่แปดเองค่ะนะครับเนาะกะเพราะได้แห่ย้อนหลังปีใหม่นะครับเนาะกะพยายามจะทำเต็มที่เพราะว่าปีใหม่ก็อยากหาเงินให้พี่น้องได้ไปใส่ปีใหม่เนาะครับเนาะ
ไม่จะหลุด
ได้ฝากลูกฝากเต้าอันค่าเราค่าเบียร์หัวนะเขาจะมาตรง
หัวเราะหัวเราะ
นะครับเนาะกะ สามตัวเข้าอยู่นี่สี่สองห้ากับสี่สองศูนย์นะครับซึ่งฝันน่ะหลายคนก็ได้ยินไปแล้วได้ฝันน่ะก็คือว่าพี่น้อยน่ะผู้ปั้นที่ร่วมข้างหน้าน่ะผู้ต่างสำนักที่เราเสียชีวิตไปแล้วตอนเราตายเราตายปีหกสามตอนอายุสี่สิบหกปีนะครับเราเป็นคนมอบปัจจัยให้เขาต่างสำนักจนมีทุกมือนี่ในฝันน่ะเรามายกมือสิ เราหมายถึงหัวใจเราเต้นแค่สี่เทือแล้วผมมาย่างไปต้องจอมอนิเตอร์ล่ะ มันก็ลดลงจนเหลือศูนย์รายอีกเทือนึงก็คือตายครั้งที่สองผมก็เลยตีเป็นสี่ศูนย์สองเนาะมันออกเล่าสามตัวเลยเห็นบ่เจ้าดาไปสังเกตว่าเลขไทยเฮามันจะไปออกเล่าอยู่แล้ว
อืม
นะครับเห็นบ่ออกเล่าศูนย์สองสี่นะครับมื้อนี้ก็อาจจะออกอีกก็ได้
ครับ
มื้อนี้มีเล่าตัวนี้
มีลาวมีลาว
มีลาวด้วยนะคะ
ผู้ใดขึ้นหยังบ่ขึ้นหยังหลายเขาไทยไปซื้อได้นะครับเนาะส่วนฝันพี่น้อยแล้วยกตีคนเสียชีวิตไปแล้วกับศูนย์ตายครั้งที่สองกับสี่ศูนย์สองอายุสี่สิบหกกับสี่ศูนย์สองกับสี่หกตอนนั้นบ่ไม่ยากอย่างไม่บ่ล่ะนะครับเนาะแต่งวดใดที่ผมฝันดีนะผมค่อนข้างที่จะฝันแม่นเห็นบอกงวดน่ะฝันเห็นหมูซื้อกุ้งผมบอกว่ากุ้งเน่าเก้านึ่งผมก็ยังถือเนาะ
ใช่
บ้านไหนฝันเห็นบักกุ้ง
เออ
ตีเลขเก้านึ่งเลยนะมีผมนี่ล่ะท่านดอกอ่ะงวดนี้เลขทูบเขาก็ บ่เอาต่อละเพราะละล่ะ นะครับน้องเขาก็ไปเดาเอาไปเดาเอานะครับแต่ว่ากันยังบ่คันเปิดเผยนะครับเนาะแต่ว่าบอกไว้ว่ามันชนกันครับ มันชนครึ่งนึงงวดสิบเก้าเลยแต่ว่างวดนี้ด้วยความที่ ยังครับ นะครับเดี๋ยวเขาจะซับคาหลอกอยู่เด้อเขาจังสิว่าการนะครับเนาะมันจะมีอายุพี่น้อยที่ผมมากอีกนะครับที่ที่ที่ผมมากนะ
อาจารย์ก็ได้หลุดมานะครับเลขทูบนะครับ ได้ยินนะครับเมื่อกี้
แต่ว่าตำแหน่งที่มักออกก็จะเป็นที่ศูนย์มากกว่านะครับเนาะตำแหน่งนี้จะมักออกนะครับอ่าแต่อายุพี่น้อย
สี่ห้านะครับ เป็นเลขชนกับเลข ในเลข
ทูบพี่กบนะเขาเอาไปซื้อไว้โลดนะครับพอเราจุดถูกแน่นนะครับเนาะ
ในเลขคำนวณเลขเจาะนะครับ เลขเจาะนะครับจะมีตำแหน่งเลขเจาะนะครับ
แต่ว่างวดนี้ก็จะอั้นหน่อยก็งวดก่อนนิดนึงงวดก่อน เขากะมีทางเดียวครับลอตเตอรี่
มีสี่สอง สี่ห้า
นะครับหาถึงรางวัลที่หนึ่งครับ
แล้วก็สองห้า แล้วก็สี่หนึ่งนะครับ
ข้างหน้าเต็มเลยนะครับอันว่าเอาอาจารย์เจียวเด้อบอกไปก่อนเด้อพยางออกไปว่าเอานะนะครับ
สามตัวก็จะมี สี่สองห้าแล้วก็สี่สองศูนย์นะครับ
บอกเราเสียงไปให้อยู่เมื่อกี้
ตัวกันก็จะมีสี่
นะครับหัวก็มาเลยลอตเตอรี่กันเลยนะครับ
สี่ห้าศูนย์นะครับตัว
แต่กับแพงจังหน่อยครับช่วงนี้นะครับ เมียนครับต้องร่วมกันซื้อแล้วก็แบ่งกันเอาถือน้ำกัน เออ เนี่ยเขามาหาคนเนาะก็เสียบุละร้อยอย่างเงี้ยมันก็ได้บุละใบก็แบ่งกันเอาครับบ่สั่นบ่ไหวผมไปจับเบิ้งกี่ผมก็ว่างนี่กัน
อ่า อ่า
ใบไม้มาเลยครับใบไม้
สามพันห้าผมนอนทุกสิบใบ
อ่า
แล้วว่า
แจกเลยก็ได้
โอเคค่ะ ทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง
แจกเลย
Kap tan dam sing ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
อ่าเดี๋ยว